สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องเหรียญที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันมากนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด เนื้อทองคำที่มีประเด็นในเอ่อศึกเซียนพระดัง นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมาไล่เรียงข้อมูลกันจากการตรวจสอบของคุณชัยนฤทธิ์เพชรพันทองเลยนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญสายตรง เป็นประธานโต๊ะหลวงปู่ทวดด้วย เราจะมาดูกันว่าท่านชี้แจงประเด็นสำคัญสำคัญไว้อย่างไรบ้าง
ค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญก่อนเลยนะคะ ตามที่คุณชัยนฤทธิ์ท่านให้ข้อมูลไว้เนี่ย ลักษณะเด่นๆเลยก็คือความคมชัดค่ะ
คมชัด
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะตรงดวงตาหรือที่เราเรียกกันว่าเม็ดตา ในตาเนี่ยจะมีความลึกแล้วก็คมชัดมาก
อืม ครับ
แล้วก็พื้นผิวเหรียญนะคะ จะเห็นมีเส้นละเอียดละเอียดวิ่งอยู่ที่เขาเรียกเส้นขนแมวอะค่ะ
อ๋อ เส้นขนแมว
ใช่ค่ะ มีรายละเอียดชัดเจนมาก แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ พื้นผิวโลหะเนี่ยจะตึงมากๆ
ผิวตึง
ใช่ค่ะ ซึ่งลักษณะทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย คุณชัยนฤทธิ์บอกว่ามันบ่งชี้ชัดเจนเลยค่ะว่าเหรียญนี้น่าจะมาจากการปั๊ม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไอ้ลักษณะผิวตึงกับเส้นขนแมวนี่ มันเป็นเหมือนคีย์สำคัญเลยของการดูเหรียญปั๊ม แล้วเอ่อทำไมการปั๊มมันถึงทำให้เกิดลักษณะแบบนี้ครับ มันต่างจากวิธีอื่นยังไง
ค่ะ คือคุณชัยนฤทธิ์อธิบายไว้นะคะว่า กระบวนการปั๊มเนี่ยมันใช้แรงกระแทกสูงทำให้ผิวโลหะมันเรียบตึงไปเลย
ครับ
ซึ่งมันจะต่างจากการสร้างแบบเอ่อการหลอมโลหะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าโลหะที่หลอมเนี่ยพอโดนความร้อนมันก็จะขยายตัวใช่ไหมคะ
ครับผม
ทีนี้พอเย็นตัวลงเนี่ยโลหะมันก็จะเอ่อขดตัวหรือยุบตัวลง
อ๋อ มันจะยุบลง
ใช่ค่ะ การยุบตัวนี่แหละค่ะที่ทำให้เกิดตำหนิ อย่างพวกรูพรุนเล็ก ๆ เป็นตุ่มๆ คล้ายๆเม็ดผดนะคะ
ครับครับ
พื้นผิวโดยรวมมันก็จะไม่เรียบตึงเท่ากับการปั๊ม แล้วก็อาจจะมีพวกสิ่งเจือปน เป็นเม็ดขี้กากอะไรแบบนี้ปนอยู่ด้วย
เข้าใจเลยครับ
ค่ะ ซึ่งลักษณะพวกนี้ก็จะช่วยให้เราพอแยกแยะได้ว่าเหรียญไหนไม่ได้มาจากการปั๊ม เพราะฉะนั้นจากด้านหน้าเนี่ยสรุปเบื้องต้นได้เลยว่าเหรียญนี้น่าจะมาจากการปั๊มค่ะ
ชัดเจนมากครับ พอเห็นภาพความแตกต่างเลย ทีนี้ประเด็นที่คุยกันเยอะๆ ก็คือด้านหลังใช่ไหมครับ ที่บอกว่าดูแล้วมันต่างจากด้านหน้า
ถูกต้องเลยค่ะ ด้านหลังนี้เป็นประเด็นที่คุณชัยนฤทธิ์ก็พูดถึงนะคะ ท่านก็ยอมรับว่าเออถ้าดูแบบผิวเผินเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันตื้นกว่าด้านหน้า ดูไม่ค่อยคมเท่าไหร่
ครับ ดูตื้น
ใช่ค่ะ ดูแล้วตื้นๆ ไม่คม แต่ท่านก็ชี้ให้ดูว่าถ้าเราพิจารณาดูรายละเอียดจริง ๆ นะคะ ตามตัวยันตามเส้นสายต่างๆ เนี่ย มันก็ยังมีความคมชัดอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าหายไป
ๆ อ๋อ ยังมีความคมอยู่
ค่ะ ยังคมคมอยู่ ซึ่งตรงนี้ท่านก็วิเคราะห์ว่า ลักษณะนี้ก็ยังบ่งชี้ว่าเกิดจากรอยปั๊มเหมือนกันค่ะ แม้ว่าอาจจะดูต่างจากด้านหน้าไปบ้าง
ครับผม แล้วนอกจากหน้ากับหลังแล้วมีดูส่วนอื่นประกอบอีกไหมครับ
มีค่ะ ส่วนที่สำคัญมาก ๆ อีกจุดที่คุณชัยนฤทธิ์เน้นก็คือขอบข้างเหรียญค่ะ ที่เรียกว่าตัวตัด
ตัวตัดขอบเหรียญ
ใช่ค่ะ ตรงนี้มีข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก คือท่านพบร่องรอยที่เกิดจากการใช้เอ่อตัวบล็อกรองตอนที่เขาตัดขอบเหรียญนะคะ
บล็อกรอง มันคืออะไรครับ
ท่านอธิบายว่าเขาใช้เพื่อป้องกันไม่ให้แม่พิมพ์ด้านหลัง ซึ่งเป็นรูปอาจารย์ทิมเนี่ยเสียหายตอนกระแทกตัดขอบนะคะ
อ๋อ การกระแทกด้านหลัง
ใช่ค่ะ แล้วร่องรอยการกระแทกร่องรอยจากบล็อกรองเนี่ย มันก็ปรากฏให้เห็นบนขอบเหรียญนี้ด้วยค่ะ
โหละเอียดจริง
ค่ะ ท่านก็เลยเน้นว่าเวลาดูขอบเหรียญเนี่ยต้องดูให้ดี ต้องแยกให้ออกว่าเป็นรอยฉีกจากการถอดแบบ หรือว่าเป็นร่องรอยที่เกิดจากการปั๊ม การตัดขอบที่คมชัด แล้วก็การใช้บล็อกรอง ซึ่งในเหรียญนี้ท่านพบร่องรอยที่สอดคล้องกับอย่างหลังมากกว่าค่ะ
ๆ ครับ
อ๋อ มีเรื่องห่วงด้านหลังนิดนึง ท่านบอกว่าพิจารณายากหน่อยเพราะเหรียญค่อนข้างบางค่ะ
เข้าใจครับ โอ้โห การดูขอบเหรียญนี่มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เรื่องบล็อกรองนี่ก็น่าสนใจ
ค่ะ จากการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะ คุณชัยนฤทธิ์ก็สรุปว่าลักษณะตัวตัดเนี่ยมีความชัดเจน แล้วก็สอดคล้องกับเหรียญรุ่นเดียวกันที่เป็นเนื้ออื่นๆ อย่างเนื้ออัลปากาด้วยค่ะ
ครับ
พอพิจารณาภาพรวมทั้งหมดทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ขอบตัด บทสรุปของคุณชัยนฤทธิ์ต่อเหรียญองค์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ โดยรวมแล้วจากลักษณะทางกายภาพต่างๆ ที่ปรากฏนะครับ โดยเฉพาะลักษณะตัวตัดขอบเหรียญที่มันสอดคล้องกับเหรียญแท้รุ่นเดียวกัน ในเนื้อโลหะอื่นๆ อย่างเช่นเนื้ออัลปาก้าที่คุณชัยนฤทธิ์ท่านคุ้นเคยดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ท่านจึงวินิจฉัยว่าเหรียญนี้มีเปอร์เซ็นต์ความเป็นเหรียญแท้สูงมาก และสามารถออกบัตรรับรองพระแท้ให้ได้ครับ
ค่ะ ก็นับว่าเราได้เห็นรายละเอียดแล้วก็กระบวนการพิจารณาเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ สองพันห้าร้อยแปด เนื้อทองคำตามมุมมองแล้วก็คำอธิบายของคุณชัยนฤทธิ์เพชรพันทอง ชัดเจนเลยนะคะ
ครับผม